ม้วน
ค่อยๆค่อยๆ
กระเป๋าหักมั้ย
เมดเราว่าอ้ายงานนั่น มันอยู่ทางใต้ตรงนี้ได้บุญเจ้าเบิ่งไป ใต้ใบมันนี่ใต้ใบติดสังกะสีนี่บ่แม่นสังกะสีนั่นเนี่ยนี่อันสังกะสีไงนี่ล่ะ
อะไรเนาะ
เอ้า น่าเห็นในสวงอยู่เอาลงมาโลดมันสีดำอีกเด้ เอาตุ้ยเอาตุ้ย
โอ้
อึด
โหแม่นสิบโลมาหยอดพวงนี่
อืม ก็สิ
เนาะ
ถึงยุ่นตัว เอออยู่ใส่สวง เพิ่นโทรมาสองเที่ยวแล้วกูสิเอา เพิ่นก็เลยว่าขึ้นหั่นน่ะแล้ว แต่ว่า ไปขายแบบมาตรฐานเจ้าซื้อก็ซื้อเป็นโลไปเลยเขาบ่ได้ว่าเลี้ยวแต่จะเรียกเอาตามใจคนซื้อ
อืม สวัสดีค่ะ ช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บสตอด้วยจ้ะ วันนี้ก็ย่าเพิ่นเอิ้นให้ไปเก็บสตอให้ค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เลยพาแฟนไปเก็บสตอให้ย่าจ้ะ ค่ะจะได้มาติดตามชมน้ำกันเลยจ้า ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมค่ะพี่น้องจะขึ้นต้นสตอเลยจ้ะ จะไปเก็บสตอให้ย่าค่ะพี่น้อง
เย็นดีบ้านเขาแล้วไปบน
ยัง
ฮะ
อะไร
ยังตรงงอกมันยังตรงงอ
โอ้ยเย็นบ่ เย็นแล้วแล้ว
ตอนนี้ก็มืดฝนมาแล้วเด้อพี่น้อง ถ้าจะเก็บสตอทั้งฝนก็จะตกเด้อจ้ะ
น้องไม่แห้งค่ะแล้วอาทิตย์หนึ่ง
ระวังอันนั้นเด้อจับดีๆเด้อ ย้อนมาสตอลงมาแล้วค่ะพี่น้อง
น้อง ฮะบุญ
อ่ะหยอดเอาไหม
มันคือขัดเสียความม้วน
ค่อยๆค่อยๆ
กระเป๋าหักมั้ย
เมดเราว่าอ้ายงานนั่น มันอยู่ทางใต้ตรงนี้ได้บุญเจ้าเบิ่งไป ใต้ใบมันนี่ใต้ใบติดสังกะสีนี่บ่แม่นสังกะสีนั่นเนี่ยนี่อันสังกะสีไงนี่ล่ะ
อะไรเนาะ
เอ้า น่าเห็นในสวงอยู่เอาลงมาโลดมันสีดำอีกเด้ เอาตุ้ยเอาตุ้ย
โอ้
อึด
โหแม่นสิบโลมาหยอดพวงนี่
อืม ก็สิ
เนาะ
ถึงยุ่นตัว
เอาเอาเอาก็เอาอันของไฟมันเนาะ
ใส่หรอตุ้ยไทย
มัดถุงไผ่
ของไฟก็เสือก
ต้นเดียวเนี่ยก็ได้หลายพันอยู่นะยอดเนาะ
อืม
ยอดจะใส่ปุ๋ยอย่างไรก็สตอ
ปุ๋ยสิบห้า
แล้วถือแล้ว
คุณอยากก็ตายแล้ว
โอ้ยน้องดีมก็เป็นห่วงพ่อยันได้พ่อตาย ไม่ยอมกลับบ้าน
ว่าเป็นทางผึ่งบ่แม่นเป็นทาง
มันนี่ก็มาให้มาให้กำลังใจแฟนค่ะแฟนขึ้นสตอ
มิ่มแทนนี่ก็
ฉัน
เออเอาเลยบุญนั่นโอ้ดำปึด
ครอบครัว ใช้ตายนะครอบครัวหน่อยแต่ว่าพ่อตาย
เฮ็ด เสียหายหลายแซงอยู่
หักเลยเป็นมา
มันมันดำนะคุณ เอาผ่าไปตากให้เอาหน่อยเป็นม้วน
ต้องซอยน้ำแล้วพี่น้อง หักเอาบ่ค่อยได้จ้ะถ้าเอาได้ก็แค่สังกะสีเนาะว่าหักเอาได้ เรื่องสังกะสีจ้ะ อันนี้ก็ต้องซอยเอาน้ำ เพราะว่ามันคาได้บุญ มันคางาใหม่ อันนี้ก็จะเลือกเอาค่ะพี่น้องเลือกเอาใดที่แก่จ้ะ เพื่อที่ไปขายค่ะพี่น้องมันเริ่มแก่ค่ะแก่หลายก็ที่ขายบ่ได้จ้ะ ถ้าหน่วยดำมันก็ขายขายบ่ออกเนาะค่ะพี่น้อง เราจะเลือกเอาหน่วยที่พอดีกินเด้อจ้ะ
สตอดานเพิ่นซื้อว่าสตอดาน
เป็นแม่ค้าขายสตอแล้วมันบ่มันนี่ ยอดเป็นแม่ค้าขายสตอแล้วมันบ่มันนี่
โอ้นี่ล่ะ สูง
โลนึงใบอ่อนนะ
โลไป
โอ้ ซื้อสตอค่ะพี่น้อง
เอา เอาไป
เพื่อนว่า
นี่ล่ะญาติพี่น้องคนอยู่กับจักสิบ้างไหนเนาะ
ญาติพี่น้องกันเนาะ เนาะ
เพราะปลูกโลดตุ๋ยคันมึงรู้นะนะ
เห็นแม่ยายก้อมเพิ่นขาย เบียร์ละห้าสิบ
ที่หลายๆปลูกไว้จักกัน
ยากที่หลายๆตรงไหนมีแต่สวนยางวะตะ
คุยก่อน
สวนลำไยนี่
อันนี้เบ้าถึงว่าขันน้ำบ่ถึงกับคนบ่อยู่ไกลบ่ได้กิน
อืม
ของพ่อใหญ่โอลโนดอกถึงสามสี่ เป็นกับว่าจัง
มันท่านได้แก่ค่ะต้นมัน
นี่ก็แฟน หย่อนลงมาให้เด้อค่ะพี่น้อง
แซ่บกว่ากัน
นัด พวงนี่ก็ประมาณสักสิบโลเห็นบ่พี่น้องมันหนักจ้ะ หนักอีหลีเด้อนี่ หมดต้นนี่ก็ได้หลายโลอยู่เด้อจ้ะ
มันบ่มีผลมีน้ำหนูใหญ่กับเลยมันน้อยน้อยปีนี้ เก็บไปกินโลด
ตอนนี้ก็ได้สามเข่งสี่เข่งเนาะ อุ้ยถ้าใส่รวมหมดก็ห้าเข่งพุ่นเนาะเนาะ
สิได้เงินหลายบาทคนไปขายของว่าท่านน่ะมาอยู่
อืม
เสียไปส่งเขาได้ตุ๋ย
กิโลละร้อยตะกร้าหนึ่งก็ประมาณ เป็นสิบโลกะ พันน่ะเนาะ แต่ว่าสิได้หลายก็หาพันอยู่ได้หนูว่ะ
ขาย อืมมันแต่ท่านน่ะแก่เหมือน
อืมถ้าในแกเบิดมันหลายสุด แต่ว่าเสียดายแต่ว่าซุปนี่แหละพี่น้อง
สามสุด มันสามสุด
เอาบ่ทันค่ะนี่
กุ้งบ้านเขายังแซ่บ
นั่นแหละ เศร้าใหญ่กระต่ำนี่แหละยง
นั่นล่ะเผ็ดๆหน่อยๆบ่ตำหลาย
ต้มหน่อไม้ อย่าตำหลายมันบ่แซ่บ ไม่ใหญ่ตุ๋ยก็มาเอามันมันใหญ่จงใหญ่จงไว้ให้กินนั่นล่ะ เมื่อนั้นเจ้าให้เขาเขาล้มหลายไปไหนก่อนนะ
สามสิบมัด
อืม
เสียดายเสียดายเป็นมาสร้างมันอย่างแต่บ่ได้นะ เนาะ
มันสิคือขายเป็นโลบ่รู้
บ่
อืม
ใหญ่ว่ามันมาตรฐานกว่ากันคนซื้อก็บ่ได้เปรียบคนขายก็บ่ได้เปรียบ
เออ เออ
ใหญ่ซื้อไปจังซั่นใหญ่บ่ได้ซื้อ
ทำขายไม่ขวดนึงได้เงินนี้
ตกหน่วยละจักบาทมันเนาะ ตกหน่วยละห้าบาทสิบบาท
แต่ว่าของมีว่าถึงมันเบากว่าของอายงของอายงหนักกว่า
เนาะ อืม
หน่วยใหญ่เนาะ
ของอายงน้ำหนักมันยาว
โยงใส่ปุ๋ยอย่างแน่น่ะ
มันลายมันยาว
คุยธรรมชาติเฮานี่แหละคุยยางคุยหยังนี่
ยาวกว่า
อ๋อปุ๋ยยางเขานี่ใส่
ยาวกว่าตัวยา หูอยู่ใจส้ม เพิ่นโทรมาสองเที่ยวแล้วกูสิเอา
อืม
แต่ก็เลยว่าขึ้นทันน่ะแล้ว บักสตอข่อยบ่แพงดอกข่อยจ้างเขาขึ้นเอาข่อยบ่มีปัญญาข่อยว่าจั่งซี้
อืม
พี่ไก่นี่ ดำเบิดเนาะยอนเนาะ
ดำหมดบ่มีผู้ขึ้นให้
อืม พี่ไก่นี่เน่า
หมู่ลูกหลานบอกมาขึ้นก็มีอยู่มันหันบ่ดกปานนี้
พี่กายก็หลายยืนว่ะ อันนี้มันเป็นหยังนี่คือว่าคาดเหรอ
เอาไว้ถ้ากินมันบ่มีในหลายบ่ไป
สามเที่ยวเดี๋ยวข่อยเฮ็ดแบบนั้น
อืมเสียดายฟังนี่กับท่านในแกเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง อืมอยู่เทิงสังกะสีก็มีจ้ะ ย่อยตรงเตงเลยพี่น้องดกอีหลี
ใส่ถุงยังไง เต็งไว้หั่น
พ่อไปบน
เต็งไว้ว่าให้มันฟิว
ฮะ มาลงมาหันจับไปดีเด้อ
ก่อนกินอิ่มแล้วบ่
กินอิ่มแล้ว
เอ้ากระดาษรถก็
น้องผลงานของช่องลินดาพาลุยมานี่ก็ได้หลายตะกร้าอยู่ด้วยจ้ะ นี่ก็คุ้มไว้ค่ะเพื่อจะไปขายค่ะพี่น้อง ยาเพิ่นก็คุ้มไว้เรียบร้อยแล้ว ค่ะส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยจ้ะเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ